หมดแล้วอุ้ยโอ้โอ้ว้า เฮ้ยเฮ้ย คุณกินไปแล้วเหรอ ไผ่เหี้ยอะไรก็ไม่
มึงจะไปถามคนดูมึงนะ
ไปครับทุกคน ไปทุกคน Happy New Year ครับทุกคน กูด่าก็
ที่กูรู้สึกว่ามึงชอบพาทีแล้วแต่งานไหนรู้ป่ะ
จะหกโมงครึ่งแล้วกินแมนแรงตัวตน
ขึ้นแบบขึ้นเลย
อ่าแล้วก็พูดเป็นภาษากินแมน มึงเคยดูตอนตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราแวะถ่ายรูปกันเดี๋ยวฮักแล้วก็จะพักผ่อนหย่อนใจกันสักนิดหนึ่งมาเรามากันกี่คนเนี่ย
<laughs>
แต่ไปไหน
แต่ถ้ามี ถ้ามีจีซะหน่อยคือจีกินเผ็ด
แล้วเราก็ออกไปแดก
อ่าทำไมประตูล็อก
ล็อกอะไร
รู้ได้ไงอันนี้จะเป็นประตูอ่านดีก็ได้
ปะ
ล็อกเหรอ
ล็อกว่ะ
ไว้
ไอ้เหี้ย
ต้องโทรบอกเขาอ่ะอ่ากูรู้แล้วถ้างั้นเราเลี้ยวรถออกไปด้านนี้
อ่ะมึงลองดิแล้วมึง
<laughs>
ดื้อดิ
คือกูมีไฟที่ไม่ใช่ไฟนี้
อ่ะ
อืม
มึงติดไฟนี้
อ๋อ
ต้องหาก่อนใช่ปะ
เจ๊เราเอ้ยเดี๋ยวกูวางกระเป๋า
นี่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  มึงต้องวางก่อนนี่กูซื้อไฟมาเป็นไฟแบบนี้
โอเค
มึงต้องเหมือนแบบ
เฮ้ยเต็นเขาลืมติดซิปมาให้ว่ะ
ติด ติด ติดกับไอ้ ตรงนั้นน่ะ
ฮะ
งงปะ
ไม่งงไม่งงแต่ว่ามึงต้องถือไฟนั้นไว้ก่อนนะ
ใช่
เอาซะแล้ว
ให้ให้กูไปกู้เหรอให้กูรีไฟแนนซ์เหรอ
ใช่ ถือไฟนั้นไว้ก่อนนะเอาสิอะไรอ่ะ
ฮะรีไฟแนนซ์อะไรวะ
ไม่ต้องมึงไม่ต้องเข้าใจก็ได้
ไฟแนนซ์
ทันปะ
แต่ว่าตอนนี้กูทำไงดีทำไงดีกูทำอะไรผิดปะ
มากูกูกูถือกูถือเอง
อ่า
เอามึงเสียบเลย
เขาผูกไว้เหรอเขาไม่ผูกนี่ใช่ปะ
ไม่ได้ปู เฮ้ยมึงเอาอันนี้มาแต่กูตั้งไงนี่
เฮียใครผลิตเฮียนี่วะ
กูไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลยมึงจัดการนี่เหี้ยนี่คือเหี้ยอะไรอ่ะมา คนงงอ่ะ ไผ่เหี้ยอะไรก็ไม่รู้ ไอ้สัตว์
ทั้งคืนเสร็จไหมกูให้เวลาคืนนึง
เฮ้ย ไม่มึงไปหาแก้วเลย
สักพักหนึ่ง
แล้วใส่น้ำแข็งให้พวกกันดื่ม
สักพักหนึ่งเออมึงมึง
อันนี้แหละคือ activity อันนี้
เออไอ้แก้วแก้วอยู่ในกระติกน้ำเพื่อน เอ้ยไม่ใช่แก้วอยู่ในตะกร้า
มึงว่าเราต้องเริ่มจากอะไร เดี๋ยวกูขอดูฝั่งนี้แยกก่อนแยกซ้ายขวาก่อน
ไม่กูรู้แล้วมันเหมือนกับไอ้นี่เวลาเราหาทางออกเขาวงกตอ่ะมึงต้องมึงต้องเข้าไปทางทางออกก่อนนี่
อ่า ฮะ
ทางออกตรงนี้
มึงได้ทางออกยัง
เนี่ย มันติดกันเหรอ มันถูกใช้งานยังไงเหรอ
นี่คือซื้อมึงซื้อมือสองอ่ะ
ไม่ซื้อมือหนึ่ง แต่มันหาได้เท่านี้มึง มึงคิดว่าหน้าตามันจะออกมาเป็นไงวะ
ทำอย่างเงี้ย
หรือว่าถ้าเราวางมันทั้งคืนอะไรเงี้ย
เออไม่ลองลองปิดไฟนี่
ไม่
ไม่แก้อะไรไอ้เหี้ย นี่ไงแก้
ทุกคนว่าไงครับ ได้หรือเปล่าครับเนี่ย
เหี้ย
มึงถามมึงมึงเก็บไว้ถามคนดูมึงนะ
มันบ่นนะครับ
มา
โคตรโง่
เฮ้ยมันจะออกแล้วอุ้มอุ้มดูดิ ได้อยู่ปะ มันออกมาเป็นลูกแรกใช่
กูไม่เข้าใจคอนเซปต์อันเนี้ย มันถูกสร้างมาเพื่ออะไร
รวมกันเราอยู่ อ่าเธอ
แยกกันอยู่ดีกว่า
อ่า กันอยู่เหรอไอ้เหี้ย กูไม่ได้ใช้อะที
อ๋อมันเป็นแบบนี้มึงกูนึกภาพออกแล้ว กูนึกออกอย่างจริงๆอ่ะมันคือแบบนี้เว้ย แล้วก็ลงมาเป็นแบบนี้คุณนึกออกแล้ว ใกล้ละตอนนึงใกล้ถึงความฝันกูละเนี่ยมันเป็นแบบนี้เสียง เนี่ยมึงนึกภาพออกปะ
อืม
มันคือนี้เว้ย เนี่ยมันเป็นสายแบบนี้แล้วก็ต่อออกมา อันนี้อันนี้อันนี้คือสายหลัก
นี่มันเป็นอย่างนี้
เออ
โอเคอ่ะแล้วไงต่อ
ใกล้แล้วเหลือเหลือแค่ตรงนี้ถึงจะต่อผมนี้ผมนี้ แล้วนี่ก็วนเหรอ
เนี่ยเห็นละ
เดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บนึงนึงนึง
แล้วไงต่อ
ขอทำความเข้าใจก่อน
มันก็ไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่แต่ก็ได้อยู่
หอมหอมจุ๊ยๆ ขายดีขายดีนะจ๊ะคนสวยพรุ่งนี้มาใหม่อีกทีเดี๋ยวป้าแถวซิงนะจ๊ะคนสวย แก้ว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 
โอ้ยดูแม่ดูท้องฟ้าดิ
กลัวแก้วนี้เสีย เออเต็ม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 จะจวดครับทุกคน ไปด้วยกันไปได้ไกล
แล้วเก้าแก้วเจ้าอ่ะเชี่ยแก้วเจ้าเชี่ยวะ
เก้าแก้ว
เก้าแก้วทุย แก้วเก้า
แก้วเก้า หมดยังเสียงเฮ้ยเสียงเราลืมที่เปิดขวดไม่ใช่เราลืมหรอกกูไม่มี
ไม่เป็นไรเรามีมือและฟัน
อ่านี่นี่ฉายาเขานะครับเสียงเปิดขวดด้วยฝา
ฮะ
ฝาอะไรเหรอ
อ๋อด้วยฝาใช่ใช่ใช่
ไม่รู้พูดเป็นงั้นอ่ะตอนนี้ก็จะหมดเวลาแล้วเดี๋ยวเรารีบกินนะครับรีบเมารีบนอนไปครับ
แม็กกี้วาง
ได้
อืม อีสัตว์
เราใช้ไปละ
นี่ทุกคนอ๋อกูมีขาตั้งกล้องอีกอันหนึ่งนี่ป่ะ อ่าเริ่มเริ่มเลยเริ่มเลยนะ
กูฝากส่งเบียร์ได้ปะ
เพื่อไม่เป็นการเสียนาฬิกา
เฮ้ยนาฬิกา
ไม่ใช่ด้วยเสียเวลา
ผ่านพาม
มุกซ้อนมุกนี่ ระดับปรมาจารย์
เฮ้ยยังเข้มเลยครับ
ไหนเดี๋ยวผมจัดการเองคุณเอาอะไรบ้างนี่นะครับก็จะมีทั้งสีแดงสีเหลืองสีเขียวทุกคนเลือกสรรกัน
ใครมา เปิด
อ่าเขียวกันไปก่อนคุณกับผมคนละขวดกันไปก่อนเพราะมีสองอันนี้ อ่ะไหนคุณลองเปิดดูสิฉายาของคุณเนี่ยเป็นจริงที่เขาว่าหรือเปล่า เฮ้ย ไอ้นี่มันไอ้นี่มันมีเป็นเด็กมีของ เฮ้ยเรายัง คุณกินไปแล้วเหรอ แก้วแรกของวันที่เราร่วมเดินทางกันมาขับรถมาห้าชั่วโมงอ่ะมึงกินคนเดียวเหรอ กูถามจริงเลยไอ้เสี่ยง
มีแต่ฟอง เทฟองก่อน
ไม่ได้นะเงี้ย
มา
ก้าวเอาป่ะเดี๋ยวคุณเทให้ก่อน
เอาเฮ้ยคุณไม่เอา
โอเค ไอ้เหี้ยก็จะสี่นาทีเหรอวะ
ไม่ดื่มเลยเพื่อน
เชี่ยสิบสี่นาทีเองเหรอวะ
ไอ้เหี้ยสี่ขวดตอนเนี้ย
เชี่ย แม่งเพิ่งเตรียมของเสร็จเมื่อกี้เอง
นะโม
พุทธา
ตัสสะ
ยา
เหี้ยนับยังไงวะ
เราต้องเตรียมไว้เพราะมันใกล้ละกูเหมือนแบบกูรีบนะแต่ไม่ใช่มันจะมันจะถึงแล้วเนี่ย
เออมันเร็วเนาะ
ใช่
อืม
เราแม่งลีลาทุกแบบการกระทำเลยอะเออ
มันช้าเหี้ยอะไรวะกูไม่เข้าใจ
ออกมาตั้งแต่สามโมงครึ่งอะแต่ที่นี่แม่งแค่สระบุรีแค่นั้นเองอะ
เพิ่งได้นั่งก่อนเที่ยงคืนอ่ะ
ลีลาเออ
เราคุยกันว่าอะไรนะหาที่ใกล้ๆชั่วโมงสองชั่วโมงถึง
เออ
ไอ้สัตว์เล่ามาห้า
ไปครับทุกคน ได้
อยู่เอาห้า
นี่เอาเอาเอานี้ไปดิ
เอ้ยเอาไฟมา
นี่กินแมนกินแมน
ตีมาตีเฮ้ยมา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 
เออเอาที่ค่อยคอไป
เอาไม่มีหมวกเอาเหี้ยไม่มีหมวก
นี่มี
เฮ้ยมา
นี่เสียง จะเป็นหมวกอันนี้นะ
แค่เห็นก็คัน
อุ้มใส่เสื้อสีแดงแล้วอุ้มเอาสีเขียวไป
อ่ะ ไปเร็วทุกคน จะเที่ยงคืนแล้วเที่ยงคืนแล้ว
ถูกไหม
ไม่เอา
เหมือนไม่มีจริงดี
เฮ้ยจะเที่ยงคืนแล้วครับทุกคน
พร้อมแล้วครับ
โอ้ยยิงได้หมดอ่ะ โหคันชิบหายเลยโหไปแสงกี่โมงละ
ห้าเก้าแล้วกี่วิกี่วิเปิดวิดิ
ได้ได้ได้กูถ่ายวิดีโอแล้ว
อีกอีกอีกยี่สิบวิยี่สิบวิ
เอาถ่ายวิดีโอได้ปะเออโทรศัพท์กู
ยี่สิบวิอีกยี่สิบวิ
มึงถ่ายวิดีโอได้ปะ
ไม่ได้อะมึงเอาโทรศัพท์มา
แล้วมึงอะหรือกล้องหน้าไหมกล้องหน้าอยู่ด้วยกันไหม
ไม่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 กูถ่ายให้
เฮ้ยสิบวิสิบวิสิบวิ
กี่โมงแล้วอ่ะเฮ้ยมัน
ว่า
ห้าสิบห้าสิบห้า
มันปรับไงวะ
หมุนหมุนนี่ไงหมุนนี่เอาเหี้ยมึงเปลี่ยนอันได้ไหมเอาเอานู้นเอ้ยสามสองหนึ่ง
เฮียไม่ได้เรียนมาก่อนด้วย
ศูนย์ศูนย์แล้วเหี้ยศูนย์
เดี๋ยวไปกันเอา
หนึ่งสองสาม
<laughs> ก็ง่ายเลยทั้งนั้นอ่ะไปทุกคน เฮ้ยเสียงกูทำไม่ได้วะ
บิดเลยบิดอีกบิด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 ดิ
ยืนหน่อย
สัตว์เลย ตั้งเออ
ยาก น่ารัก
Happy New Year ครับทุกคน ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับ แล้วก็ Happy New Year เพื่อนๆด้วย คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาให้ข้ามาอยู่ด้วยกันดิ
โอเค
คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนา มีความสุขมากๆ คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนา หวัง
มีความสุขมาก
หวังว่าหวังว่าเราจะมีชีวิตที่ดีขึ้นแล้วก็แยกย้ายกันไปเติบโต
Happy New Year ครับ
อ่ะปีสองพันยี่สิบห้าแล้วคุณจะพูดอะไรให้กับผู้ชม
สาธุสาธุขอให้รวยขอให้รวย
ครับก็เราเพิ่งเริ่ม
ที่ผ่านมาบ้าง
ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่อ่ะ
ยี่สิบสี่
อะไร
เราเพิ่งเริ่มเดินทางกันมายังไม่ถึงหนึ่งส่วนสิบของชีวิตเรานะครับ ก็ไปกันต่อ อ่ะขอบคุณครับ
ยา ยูทูบเบอร์ชื่อดังไม่ใช่เดี๋ยว
ยูทูบเบอร์
TikToker ด้วยซ้ำ
ไม่ใช่ยูทูบเบอร์ด้วยเฮีย
เออแต่ตอนนี้เก็บยังไงให้หมดเดียทีนะอันนี้คือไฟเราใช่ปะ
ไปก่อนไปนานๆหน่อย
โอเค
ไปไปทางกล้องเลยนะอันนั้น
เออ ได้เดี๋ยวครับ พอไหมคะ
เนี่ยแหละมาเพื่อตัดสองหนึ่งมาพุ่งหรอก
ปีใหม่แล้วเหรอทุกคน มันเหมือนกับเพิ่งผ่านไปเมื่อไม่กี่นาทีนี่เองนะปีที่แล้วอะ
ไม่มหัศจรรย์จริงนะครับในการขึ้นปีใหม่แต่ละปี
มันไวขนาดนี้เลยครับเนี่ย
หมายถึงว่า คิดดูชีวิตเรานี่เราผ่านไปแล้วสามร้อยหกสิบห้าวัน
เออ เรากำลังจะเริ่มหนังสือบทใหม่นะครับหน้านี้คือหน้าที่หนึ่งในสามร้อยหกสิบห้าหน้า
คุณอยากรู้ว่าเนื้อหาต่อไปเป็นไงดังนั้นก็ชวนติดต่อ
ติดตามพวกผมนะครับ
ในหนังสือเล่มหน้า
สรุปว่าช่องมึงชื่อจุ๋ยจุ๋ยหรือจุ้ยจุ้ยวะจุ๋ยจุ๋ยไอเสียง
จุยจุย
กูก็พูดถูกแล้วนี่วะ
จอจานสระอุไม่บวกยอยักษ์จุยจุย
เสียงไม่บวกมันไม่ใช่จุ๋ยจุ๋ยหรอวะ ไอ้มันก็เหมือนกันนั่นแหละ
จุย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  จุยไหมวะ
ตายแล้ว คือหลังจากที่เราจุดพลุอะไรเรียบร้อย บรรยากาศตอนนี้เหมือนแบบ ทุกคนหลับกันแล้วแล้วตั้งนาฬิกาปลุกตอนห้าทุ่มห้าเก้าตื่นมาปั๊บ Happy New Year แล้วก็หลับกันต่อครับทุกคน เหมือนทุกคนหลับกันไปหมดแล้วอุ้ย
อุ้ยอุ้ม
พลุพลุ ว้าวสวยสุดๆอุ้ยอยากมีพลุแบบนั้นบ้างอะ
ได้
ได้เหรอ
อะไร
อ๋อเปล่านึกว่าคุยกับกู
มันคือเขายิง
อะไรนะ
เน็ตไม่โหลดนะไม่โหลดนะครับ
อะไรนะ
เดี๋ยวให้ทุกคนดูสเต็ปการเปิดขวดแบบแบบเซียน
เอานิ้วชี้ชี้ขึ้นฟ้านะครับ
อ่า
แล้วปิดลง
นี่สอนซะด้วยอืม
อ่า
อย่างนี้ฮะ
อ่า
นี่
สิ่งที่ท่านเห็นไม่ใช่การแสดงทั่วไปนะครับอันนี้เป็นเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นนะครับ
เน้นฟอง
เฮ้ยมันไข่ไปไม่ไหนอุ้ม
อุ้มโปรดักชั่น
เว้ยมันออกมาเป็นไงเนี่ย
แม่งจะได้ลงว่าคลิปเนี้ยยาวชิบหายทำไมมันต้องกินคนละขวดเลยเหรอโอ้ ไปไหนแล้ววะ
ไปไหนอ่ะ
ช่างมัน อะไรกันเนี่ยหลังจากที่เขาดาวไปสองชั่วโมงฮะเสียงหน้าเริ่มแดงแล้วนะครับทุกคน อาจจะเป็นเพราะว่าเขาเมาเฮ้ยไม่ใช่ กิน แพ้แพ้
กูว่ากูไม่ได้เมา
แพ้อาหาร
กูว่ากูไม่ได้เมากูว่ามึงหนักเลย
นี่
ทาลิปก่อน
ถามมาอ๋ออะไร
ไม่สวย อันนี้เดี๋ยวไปเดี๋ยวแพนกล้องมาทางอื่นก่อนเดี๋ยวกูทาลิปแป๊บนึง
อ่าโอเค เฮ้ยไดโนเสาร์ไม่ใช่ไดโนเสาร์วิเศษต่อไปกูขอตัดออกจากหมวดหมวดวิเศษ
ไดโนเสาร์มันอร่อยนะเว้ยมึงไอ้เชี่ยเราซัดกันสามคนไอ้นี่ก็ซัด
ใช่
ไดโนเสาร์
กูก็จบ
ตั้งแต่ที่มันจิบแล้วไม่เจอตัวใหญ่มันเลิกซัดเลย
เฮ้ยมึงรู้เหรอ มึงมึงแบบตาดูกูตลอดเลยวะ
<laughs>
กูไม่รู้เลยอ่ะ
แล้วผมผม
มึงว่ามันไม่เต็มตัวกูไม่ค่อยแดกมันเลอะมือ
ผมผมเห็นผมเห็นเพื่อนทุกคน
มันเลอะมือฟรี เฮ้ย
อ๋อ
มึงไม่ได้เมานี่หว่า
ถ้าว่า ถ้ามันต้องหยิบอ่ะ ตัวใหญ่มันคุ้ม
เท่านั้น
แต่ถ้าแบบเฮ้ยอันเล็กเสียเวลา
ตอนแรกเห็นหยิบตัวใหญ่อยู่ ปุ๊บมันมันมี feel เหมือนมันหยุดปุ๊บ น้องก็ไปเลยมันมันเลิกไปเลยแล้วกูก็มองขวาดูโอ้โห
จริงเหรอ
เฮียมึงรู้จริง
ตัวเล็กตัวเล็กจริง
มึงรู้จริง
ถ้าแบบเยอะๆอย่างเงี้ยแบบ
เออไม่เอาอ่ะมา
อ่าไม่ใช่ไม่ใช่สายมัน
แล้วตัวใหญ่
หรอ
กูก็ซัดไปแค่สองตัวแต่มึงซัดที่สามไง
กูรับไปเลย
แต่มึงจะเป็นสายที่ไม่ค่อยชอบแย่งคน
อืม
ถ้ามีคนกินอยู่มัน
กูไม่กิน
ไม่ไม่ยุ่งกูไม่กินอื่น
เฮ้ยมึงรู้จริง
อุ้ยรู้รู้
มึงรู้
รู้ได้ไงอ่ะ เออไม่มากินกันอยู่เหรอ
เอากินเหนือได้นะ
แล้วเป็นความลับกูนะไม่เคยมีใครรู้กินผู้ใหญ่อะ
จังหวะเก็บตก
ไม่เคยมีใครรู้กูกินแต่อันเต็มตัวเท่านั้น
สาหร่ายที่เหลือให้กูหยิบ อันชิ้นครึ่ง กูเลยบอกโอ้ไม่เหลือแล้วเอ้าเหลืออยู่
ไม่กินได้มันอยู่ข้างล่างแต่ว่ากูไม่หยิบกูไม่ล้วงกูจะกินอันที่ perfect
เออ
ชิ้นต้องเต็มหัวต้องมาหางต้องมี
มึงเป็นโปรโปรเวอร์ชันนี้ก่อน
ใช่
ในการกิน โอ้ สดชื่น เหลือสิบแปดเปอร์เซ็นต์แล้วไอ้เหี้ย แล้วฉันเลือกอะไรได้ไหม เลือกให้เธอนั้นไปได้หรือเปล่า ไอ้ก้าวสมมตินอนไหมมึงสมมตินอน
ไม่เอาอะไรละ
ไอ้ก้าวสมมติไม่เอาอะไรแล้ว
กะไม่ให้กูถามต่อเลย
มึงก็รอแป๊บนึงแล้วไปคิดก่อนอ๋อเออไม่เอาแล้วเพื่อน
เออแบบเอ้ยเอ้ย ไม่เอาดีกว่า เป็นคนรู้ตัวเองดี
กูขอหน้าขอหน้าเมื่อกี้อีกรอบได้ปะ
จะอ้วกอะ
จะปิดนี่ละแล้วเราก็นอนกัน ดูดาวครับ
เอาผ้าห่มเลยเหรอ
What? จะอ้วก
เอาไม่มึงเอาอันเนี้ยไปรองหัวเอา
มันก็ได้ได้หมดอะ
เดี๋ยวเพื่อนจะหยิบหมอนใครไม่ตี
นะครับอ้าวก็ ก้าวไปนอนแล้วเดี๋ยวเรา
เปิดโทรศัพท์ชาร์จก่อนไหม
อยู่กันต่อ เออเดี๋ยวไปเปลี่ยนเกงก่อน มึงก็ หนาวชิบหาย
พรุ่งนี้กลับบ้านไปบอกพ่อนอนขอนอนยาวเช่นแบบเหมือนที่กูเคยไปไหนกับมึงเมื่อวานแล้วกูหลับ
งั้น
บางแสนหรือเหี้ยอย่างที่กูนอนได้
อืม
หรือหลับแบบลอยเลยอะเออ
จริงเหรอ กูซื้อมาสามอันโอเค
อ่า
อ่ะนะครับแล้วก็คุยกันไปยาวๆไม่น่าเชื่อตอนนี้ตีกันเรียบร้อย
จังหวะนี้นะครับ ตีห้า
ให้เวลาโดนบอก หกโมงเช้า
เกือบละ
อีกห้านาทีหกโมงเช้าก็
อีกห้านาทีหก นี่ผมอยู่
ตอนเนี้ย
ห้าห้า
ข้างนอกอ่ะเริ่มสว่างแล้วเราเห็นพระอาทิตย์แล้วเดี๋ยวเราอาจจะลองไปเดินดูเดี๋ยวเราปลุกไอ้ก้าวด้วยกล้วยก้าวตื่น
ไปเดินดูด้วยเหรอ
คือกูอ่ะอาจจะตัดใช่ปะ คลิปเนี้ยน่าจะประมาณเท่าที่กูคิดไว้นะประมาณครึ่งชั่วโมงทั้งหมดอะ ที่ที่ on air ไปอะกับที่ไม่ได้ on air มันสำคัญพอๆกันหมายถึงว่า on air เป็นส่วนที่ให้คนดูแต่ส่วนที่ไม่ได้ on air กูไม่อยากลบรู้สึกว่ามันแบบสำหรับคลิปเนี้ยมันสนุกมันแบบมันเก็บความรู้สึกไว้อะไรเงี้ย
อารมณ์เหมือน ส่วนที่ลงได้คือสิ่งที่คนอื่นเห็นได้
ใช่ใช่ใช่
ส่วนที่ไม่ลงคือเก็บไว้ในความทรงจำ
ใช่คือเหมือนแบบบางคลิปอะกูเสร็จแล้วกูลบลงทั้งเนี้ยส่วนที่เหลือมันก็เป็นแค่การพูดนู่นพูดนี่ซ้อมซ้อมหรืออะไรเงี้ยก็ลบแต่เนี้ยเหมือนแบบทั้งหมดที่เราได้เดินทางมาด้วยกันอะไรเงี้ย ก็คงเก็บไว้แต่ว่านี่ก็ว่ากันไป ไปหล่อซะงั้น
ไปไปซึ้งเฉยเพื่อนผมผมงงครับ
ก็ไปกินแมนกันไปนะครับอดีกินแมน
แล้วพูดแล้วก็ชน
เสียงมึงอาจจะมองไม่เห็นนะ
กูเห็นไอ้เหี้ย
แต่มันส้มแล้วนะ
ส้มแล้วไอ้เหี้ยยังไม่ได้นอนเลย
คุยอะไรกันว่าถึงถึงหกโมงเช้าบ้าเลย ว่าเราเราลองเดินไป ว่าสวยๆจุ๊ย
คุณผู้ชม เหี้ยเอ้ย
ๆแล้วอย่างเงี้ยถ้าเกิดเขาชอบตัวละครเสียงขึ้นมาทำไงเนี่ยเสียง เออ
เจอกันอีกปีครึ่งผมกลับมา
โอ้ ไหนนี้ลงชัวร์อันนี้กูให้สัญญาเลย
ถ้าใครดูคลิปนี้คือมึงว่างนะ
มีอะไรฮาๆเต็มเลย ว้าไม่เดี๋ยวไม่คือ มึงรอดูคลิปแรกที่กูลงฮา
กูรอดูเลย
ฮาสัสสัสสำหรับกู คือแต่ละกูกูภูมิใจที่กูลงคลิปเนี้ยซึ่งสมมติว่าคลิปเนี้ยมีคนดูแค่ร้อยคนน่ะ สำหรับกูคือก้าวแรกที่สำคัญมากๆเลย
อืมอ๋อเพราะอย่างน้อยมันมีวิวร้อยวิว
ใช่แต่คือถ้ามึงไม่ชอบคลิปที่มึงกำลังดูอยู่เนี่ยแต่ว่าสิ่งที่กูกำลังทำเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่มันแบบเมนชั่นถึงตัวกูขนาดนั้นแล้วรู้สึกว่ากูต้องการอยากจะให้คลิปกูมันออกมาแบบเหี้ยนี่เลยอ่ะ
อืมนี่คือแนวทางที่ผมมองไว้
แบบ ใช่เลยอ่ะแต่ว่ามันอาจสามารถดีขึ้นโดยคนที่ตัดต่อเป็นมากกว่านี้
อืม
คือกูตัดต่อแค่โง่ๆอ่ะแต่กูรู้สึกว่าประมาณเนี้ยแม่งแบบ เฮ้ย ที่กูคิดไว้แบบนี้เลย
อ่ะปึ๊บคลิปแรกแสนวิว
แล้ว มาแบบ
โอ้ยมือเพื่อนผมสั่นเลย เฮียนอกจากหัวหนักแล้วตาก็หนัก กูดื่มคำเดียวหมดเนี่ยอันเนี้ย
อะไร จริงเหรอ
อืม อุ้ย มันตีมันตี
ตีละ
นี่
เริ่มตีแล้วครับทุกคน
ถามว่าเมาไหม
ไม่เมานะ
โอ้โหไอ้หน้าแดงเท่ากูเลย
คือมันมันความรู้สึกที่แบบตึงๆนะ
เหมือน
คือถ้าหลับตาก็หลับ
ก็หลับ <laughs> ถ้าไม่หลับตาตอนเนี้ยดาวยา
คือตอนเนี้ยกูขอแค่อย่างเดียวกูอยากดูพระอาทิตย์ขึ้น
อ๋อ
คือมันใกล้แล้วอ่ะ
มึงชอบพระอาทิตย์เนาะมึงรู้ป่ะที่กูรู้สึกว่ามึงชอบพระอาทิตย์ตั้งแต่งานไหนรู้ป่ะ
เออ
กาญจนบุรี
อ่ะ
ปีต็อกปีล็อก
เออ
เฮีย ตื่นหนุ่มเฮียอะไรพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้าไม่เคยเห็นไง ไอสัตว์ตื่นมาพระอาทิตย์ก็ส่องมาหัวทุกวันทุกวันทุกวันอีกนิดนึงหัวเหม่งสะท้อนแสงพระอาทิตย์กลับไปแล้วมั้ง
เออ เราอยากขับผ่านอีกรอบนึง
ปีแรกของวัน
คือถ้ากูนอนคนเดียวกูอาจจะไม่อยากรู้ก็ได้มีคนดูด้วยอ่ะมัน feel good อ่ะมึง
เนาะ อ๋อฟิวกูได้
อ้าวอ๋อไปทุกคนเดี๋ยวเราไปดูพระอาทิตย์ขึ้นกันครับ
มึงดูพระอาทิตย์ขึ้นอะไรวะ ไป
แป๊บนึงกูอยากรู้ว่า ไอเสียงกูฝากอุ้ยไอ้ก้าวตื่น ทุกคน
เมื่อกี้ไม่เห็นว่ากูคุยกับเจ้า
ตื่นเต้นอ่ะก้าวทักทายคนดู
สวัสดีครับ เออ
อ่ะใครได้แดงก่อนระหว่างไอ้เสียงกับกู
เสียง
เออ
อืมแต่
นี่เสียงมันเมา
เออ
หุ่นยนต์กินแมนเนี่ยไอ้เหี้ย กินแมน
กูแดงสิ
ก็เป็นงั้นไป
ไม่มึงหน้าแดงตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
ว้าวนะครับคนสวยนะครับตื่นมาดูพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ
วันนี้กูยังไม่ได้กิน
กูมีลิปปะเนี่ยหน้ากูมีลิปหรือเปล่า
เฮ้ย สะบัดเลิศเลิศแหละจะเป็นแตนเพื่อน
เหี้ยไม่น่าเชื่อเลย
ละตอนนี้นะครับก็จะหกโมงครึ่งแล้ว กินแมน
มึงมันไม่ได้ขึ้นแบบขึ้นเลย
แสดงตัวตน อ่านะครับตอนนี้กินแมนก็เฮ้ยเราอันนี้เอาไว้
ย่า อ๋ออ๋อสุดสุดสุด
นี่อย่างนี้ อ่าแล้วมันก็พูดพูดเป็นภาษากินแมน มึงเคยดูตอนตอนนี้เนี่ยไอ้สัส
ไม่เคย อะไรพูดไงวะ
อ่าก็เป็นงั้นไปนะครับ อ่าเราได้ตัวละครใหม่มานะครับหลังจากที่เขาไปตั้งแต่ตีหนึ่งนะเขากลับมาแล้วนะครับกับพวกเรา นะครับอ่ะทักทายกล้อง
สวัสดีครับอรุณสวัสดิ์ ฉันนอนคนเดียว
นี่เหมือนรู้นะว่าจะออกกล้อง
คุณจะอาบน้ำหรือเปล่า
ยังไม่ได้อาบน้ำ
แล้วคุณคิดจะอาบน้ำหรือเปล่า
ไม่
ก็เป็นงั้นไปแล้วคุณล่ะครับ
อยู่กับอุ้มไม่เคยต้องอาบน้ำ
เยี่ยม
อ่านะครับก็สบายๆ โอ้ยหนาวสุดๆเลยอากาศตอนนี้หนาวโคตรๆไม่ไม่รู้ว่าหนาวไหมตอนนี้อากาศเท่าไหร่วะ
โหยี่สิบเอ็ดอ่ะ
จริงเหรอ
เฮ้ย
เออ
กลัวกลัวประมาณยี่สิบเอ็ดแหละ
อันนี้คือ
ก็ประมาณยี่สิบเอ็ด
หนาวจริง
ไม่ก็ยี่สิบสองอ่ะ
เปิดเลยไอ้เหี้ยไม่ไหวละ
มันมันไม่ ไม่สูงไม่ต่ำกว่านี้เยอะหรอกเกินสองอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราลองเปิดดูนะครับ เฮ้ย ไม่ได้แกล้งนะเนี่ย
ยี่สิบเอ็ด
เย
ยี่สิบเอ็ด
จ้ริง
เทอร์โมมิเตอร์ของจริง
เธอ
เทอร์โมมิเตอร์
เออเออ
เทอร์โมมิโต้
เทอร์
เทอร์โมมิเตอร์ของจริง
เทอร์โมมิเตอร์
ยี่สิบเอ็ดนะครับทุกคน สบายสบายจุ๊ย
ผมจะไปเข้าน้ำผมจะไปนอนละ
เฮ้ยกูเข้าน้ำด้วย
ไม่ไหวละ
ไปด้วย
เช่าที่พักมาทำเพื่อแล้วไม่นอน
ที่พูดมาก็มีเหตุเข็มทอง
อืมเห็ดออรินจิ
เหตุเข็มเหตุผล
รู้แน่เห็ดเป็นผล เห็ดอาจจะเป็นผักก็ได้
ก็เป็นงั้นไป
แบบมุกเลยอะ
ก็ให้เหตุเป็นผักไป นะส่วนเหตุเป็นผลก็เป็นหน้าที่ของผม ก็หลายคนอาจจะไม่เคยเห็นกินแมนนะเข้าห้องน้ำก็จะได้เห็นพอดีวันนี้นะ
ว่า
ไอ้เสียเอาตรงๆนะ ไม่ง่วงเลยว่ะมึงง่วงปะ
เฮ้ยมึงก็นอนหน่อยเถอะ
ง่วง
ง่วงหน่อย
มึงให้ร่างกายมันแบบคูลดาวน์หน่อย
ขอร้องมึงกลับรถด้วย
มึงมึงวิ่งไปวิ่งมาไม่ง่วงก็ไปเนี่ยแดกก็ยังไม่หมด
กูหมดแล้ว
มึงดู
ไอ้เสียงเหลือจำนวนน้อยอีกกระป๋องนึงเนี่ย
เติมน้องใครซื้อมา
กู
เออก็แดกเองดี
เฮ้ โอเคอ่ะก็อ่ะเดี๋ยวให้ดูวิวนิดนึงเดี๋ยวเดินไปดูวิวแล้วก็ผมจะนอนแล้วนะครับ ไอ้เสียงมึงนอนข้างในเดี๋ยวกูเข้าไปนอนด้วยกูขอถ่ายวิวให้คุณผู้ชมดูแป๊บนึง ไปครับเดี๋ยวไปดูวิวกันนิดนึง กี่โมงแล้ววะ โอ้ สิบครึ่งแล้วโคตรร้อนเลยอะ ร้อนสุดๆนะครับไปอาบน้ำก่อน มาแล้วนะครับสำหรับเช้าสดใสเมื่อกี้โคตรร้อนเลยอะแต่ว่าตื่นมาก็เจอวิวนะ สวยๆจุ๊ยๆสบายๆไอ้เหี้ยไม่เก้าอี้ใหม่ของเราของเราเลย
เข้าของเราไหมวะเราเหลือตัวเดียวแล้ว
แล้วเขาขโมยของเราไปปะวะ
เออสัตว์เด็ดแม่งไม่ทาง
มันเป็นไปไม่ได้เว้ยถ้าเขาขโมยของเราอะตรงนี้มันก็ไม่มีแล้ว จะบอกนะว่าเขา แอบก๊อปปี้ของเราอะ
ใช่เขาสามารถดึงจากของหนึ่งชิ้นไปสองชิ้นได้
แหม เมื่อกี้นอนนอนอยู่ข้างในอะ นอนเสร็จแล้วสักพักหนึ่งอะมึงออกมาก่อนเหมือนมึงแบบมึงตะกายตะกายว่าโอ้ย
ไม่จังหวะที่ออกอ่ะคือเต็นท์มันสั่นเพราะว่าลมมันแรงไงแล้วกูรู้อ๋อไอ้เต็นท์เฮียเนี่ยไม่รับลมกู
เออ
กู
ออกมาก่อนกูเอ้ยเสียงมันออกมาทำไมวะแต่พักหนึ่งกูรู้แล้ว ร้อน กูไปด้วยแล้วคือแม่งออกมาประมาณเอาหัวมาก่อนละเอาหัวออกมานิดนึงก่อนสักพักหนึ่งเฮ้ยเริ่มละ
ขยับขยับ เอาหมอนมาขยับอย่างนี้
เออขยับไปเรื่อย
มันนอนหนีตาย
จนสุดท้ายแม่งแม่งสุดหัวนี่แล้ว เฮ้ยเก็บของก่อนโชคดีนะวันนี้ไอ้เมื่อกี้ไอ้ก้ามันเก็บให้แล้ว นี่เหลือแค่นี้
เรียบร้อย ไม่เหลือแล้ว
เออแดดมันมาจากตรงนี้มั้งมันเลยแบบเหลือเงาพักพิงตรงแค่นี้
มันจะขึ้นหัวแล้ว
น่ารักจัดเลยอะเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินการหิวสุดๆอ้าวไอ้เชียงไม่ทันไม่ไหวแล้ว
โทษโทษโทษ
โอเคโอเคอ่ะไปครับ
ขอแบบ
กินข้าวสู ที่นี่ที่ไหนครับเนี่ย ก็เป็นงั้นไป
เชี่ยง่วงไว้สัตว์อม
เออพวกกินข้าวเสร็จอะไม่รอด ต้องหลับอะ ไป ได้เลย
Let's go
ไปจ้ะ
ช็อก
ก็เราได้ร้านข้าวเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะกินข้าวที่นี่แหละ วิวสวยๆไร่สวนรักนะครับผม เอ้ยไม่ใช่ไร่สวนซ่อนรัก ก็เดี๋ยวเราแวะถ่ายรูปกันเดี๋ยวฮักแล้วก็จะพักผ่อนหย่อนใจกันสักนิดหนึ่ง มึงแฮงค์ไหมเนี่ยมึงเหมือนคนแฮงค์มากกว่าพวกกูอีกเนี่ย
การสัตว์มึงอุบาท
ทำไมอ่ะ ก็ทั่วไปก็ปกตินี้เออ
อ่ะเชิญด้านในคือด้านในนู้นหรือด้านในนี้วะ
ทุกคนอาจจะอยากกิน ได้ได้หมดอะกูว่าไปด้านนี้ก็ได้มันน่าจะเป็นทางแบบอันใหญ่เนี่ยชมสวนอุ้ยกาแฟสกไอ้เหี้ยมึงมันร้านใหญ่มึงเขียนกาแฟสกมัน
บอกแล้วเขาดื้อ โซนนี้เขาดื้อ ตั้งแต่หยุดตะจวดแล้ว ไอ้อุ้มมีซุ้มดนตรีด้วยนะ
อ่ะเล่นดนตรีสักแป๊บหนึ่งไหมล่ะ
ไม่เอาเอาเซนโซนนี้แหละ
เออนี่ไงเย็นๆเนี่ย
ถ้า feeling อยากแยกก็แยก
ได้ดูซิว่าข้างในนี้จะมีอะไรบ้าง มาเรามากันกี่คนเนี่ย
มึงของหวานไงช้อนนมหวาน
มึงเช็คดิอ๋อใช่เหรอ
ช้อนนมหวานอืมแต่ว่าเกิน
ช้อนนี้ก็มีอ๋อก็เผื่อเผื่อเสือเผื่อขาด
เราให้มาสำหรับสองคน
โอ้ว้าวกดไปแล้ว
รับจ้างหนึ่งวัน
ใช่
รับจ้างหนึ่งวันอ๋อหรือว่าเขามีสามช้อนสำหรับเป็นช้อนกลาง มึงมา
ตื่นเลยอ่ะเที่ยวสัตว์เลยหรือต้องคนแต่ว่าลองลองดูดิ
เชี่ยเห็นไหม
กูเริ่มเหนื่อยกันมึงเลย เอาแบบสุก หน้าเดียวกันเลย ตัวช่วยชีวิตกู
โอ้ขอบคุณครับ
อ้าวว่า เออมาขอบคุณเขาด้วยที่เขาทำกับข้าวมาให้เรา
โอ้ โหกูได้กลิ่นผัดกะเพราละ
อ่า
เหมือนจะตาย
เผ็ดใช่ปะมึงไม่กินเผ็ดใช่ไหม
กูกินเผ็ดได้
กูก็ไม่กินเผ็ด
แต่ลืมไง
เออไม่กู
กินเผ็ดปะ
ไม่กิน
จริงปะ
<laughs> จริง
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเผ็ดไม่หายเลยแล้วเป็นเหี้ยไม่สั่งอาหารเผ็ดจัด
เออ
ปกติจะบอกว่าเออผัดกะเพราเผ็ดน้อย
เออ
อร่อยทุกอย่างพี่แต่ผมเผ็ด
ก็คือกะเพรา แต่เป็นไหน
เปรี้ยวมาก
แต่ถ้ามี
นี่ใช่ไหม
ถ้ามีซีซะหน่อยมึงซีกินเผ็ดใช่ปะ
กิน
เออ
มึงลองซดน้ำไปใช่ปะ
สดไปแล้ว
รสชาติเป็นไง
สะดุดเลย
สะดุดสะดุด ไม่ชอบคำนี้วะ
สะดุด
สะดุดจังหวะชีวิตเลยอะ
สดไม่ได้ได้สิ เอาเลยข้าวแล้วข้าว
แล้วกูจะซดแล้วกูขำอยู่กูซดไม่ได้เลยเสี่ยวสำลัก
สแกนจ่ายนะ
สแกนจ่ายครับ
อ๋อ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว เคยมีมนุษย์ที่ถูกเลี้ยงด้วยไดโนเสาร์ เขามีความสุขอยู่กับเพื่อนอีกสองคน ชื่อว่าไอ้หนึ่งกับไอ้สอง
กูอัดยาวมาเลยอะ
และเขาก็มีสัตว์เลี้ยงเป็นจำนวนห้าตัว ชื่อ ไอ้หนึ่งไอ้สองไอ้สามไอ้สี่แล้วก็ไอ้ห้าเขามีแฟนอยู่คนหนึ่งชื่อสโนไวท์ ขอบคุณครับ ของเขา อ่ะนะครับ ก็เดี๋ยวเราสรุปทริปนี้กันสักนิดหนึ่งก็เป็นทริปที่สนุกดีนะ ไม่ได้ไม่ได้วางแผนมาก่อนนะครับ แล้วเราก็เดินทางจากกรุงเทพมาสระบุรีเป็นระยะเวลาห้าชั่วโมง ออกจากที่นู่นสามโมงครึ่งเพิ่งจะได้นั่งถึงเต็นท์เสร็จสรรพตอนห้าทุ่มห้าสิบก็คำนวณเวลากันไป ก็น่าจะจบคลิปตรงนี้นะครับ ส่วนผู้ร่วมอุดมการณ์อีกคนนึงเขาพัก เพราะว่าเขาต้อง save พลังงานไว้ทำงาน ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ทีทริปหน้านะครับ ถ้าใครอยากให้เสียงมานะครับ ก็ คอมเมนต์กันมานะครับ มีคนนึงว่าเขาก็มาแล้วนะไม่มี
กดไลค์กดแชร์เยอะนะ
<laughs> โอเคแล้วเอา bye bye ครับอ่าสวัสดีคนดูอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องใครช่องผมด้วยนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ